สุกแล้วนะคะ ใบแมงลักลงเลยค่ะ ยี่สิบ ยอด แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพื่อนๆอ่อมไก่หน่อไม้ส้มค่ะ พ่อเคลียร์ดองเองค่ะ
Clear River
เพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียจะแกงอ่อมไก่ใส่หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ส้ม เอ่อพ่อเคลียร์ดองเองค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ นะคะ หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองค่ะ ไก่นะคะ แล้วก็เลือดไก่ค่ะ ตะไคร้หอม พริกชี้ฟ้าค่ะ น้ำปลาร้าพัชไลเคลียร์เอง ผงนัวหรือผงชูรสค่ะ ขาดไม่ได้คือใบแมงลักนะคะ แกงอ่อมค่ะ หม้อเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปหนึ่งลิตรค่ะ ตามด้วยตะไคร้หนึ่งต้นหอมหนึ่งหัว พริกชี้ฟ้าแดงสิบเม็ดค่ะ น้ำเดือดเลยนะคะ ไก่ลงเลยค่ะ ไก่ครึ่งกิโลค่ะ เลือดหนึ่งก้อนค่ะ หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองนะคะ พ่อเคลียร์ดองเองค่ะ ครึ่งกิโลเหมือนกันค่ะ น้ำแกงเดือดแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าพัชระเคเองค่ะ ห้าช้อนแกง ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ สุกแล้วนะคะ ใบแมงลักลงเลยค่ะ ยี่สิบ ยอด แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วนะคะ แกงอ่อมไก่หน่อไม้ส้มค่ะ พ่อเคลียร์ดองเองค่ะ ไปแกงกินกันดูนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย